ทำอะไรเนี่ย
น้ำปลาหวาน
น้ำปลาหวานมะม่วงน้ำปลาหวานครับ
กินกับมะม่วงเบา
จะสอน นะว่าจะลดหุ่นไง
โอ้ รถไม่อยู่แล้ว
ซอยบางๆเลย ปลาร้ามีไหม
ไม่มี
ไม่มีแล้วต้องซื้อแบบตอนมาด้วยนะ
อันนั้นกั้งเยอะ
อันนี้ก็จะเอาไปล้างแล้วก็ใส่
อืมเดี๋ยวซื้อมาใหม่พอละ
แล้วพรุ่งนี้ไปซื้อมาดีกว่าใส่หมดเลยต้นหอมน่ะ
จะกินด้วยเหรอ
โอ้โห เย็นดิ
สัก
แกะแล้วก็ใส่ให้หมดไปเลย พริกกะเหรี่ยงนั่นแหละพี่ก็ปลูกตามบ้านนอกเรา
อืมเผ็ดอร่อย
ซอยบางๆนี่เราไปวางเสียมือนะ ใส่ไปจกกัน เอาอันนั้นแหละไว้ทำไม
อะไร
นั่นแหละหั่นให้หมด โอ้น้ำตาลนี่ขนาดนี้หวานเลยเนี่ย
ลองชิมดูก่อนดิเค็มป่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะใส่หอมแดง
หอมแดงกับพริกพริกซอย พริกกะเหรี่ยงซอย ยำมะม่วงอ่ะ ต้องหั่นแบบ ใส่จานใส่ไป ใส่อีก โอเค อ้าว กินไหมลูก
เนี่ยมันเผ็ด
กินได้หมดเลยตัง
โอ้ เสร็จแล้วก็คน
ไม่เอาไม่กินมันเผ็ด
น้ำปลาหวานครับกินกับมะม่วงเบา อืม สุดยอดเลยเนาะ ต้องให้น้ำตาลละลายไปหนึ่งคนไว้ด้วยต้มน้ำร้อนก็เทใส่นิดหนึ่ง
เอากุ้งใส่ปะ มันไม่เหลวเลยเห็นไหม
อืมต้องเอามาลวกก่อน เออไม่เอามาให้มันแบบน้ำตาลมันละลายไง น้ำตาลก้อนถ้างั้นมันก็จะไม่เข้าเนื้อเข้าหนัง มีดอันนั้นนะคม สีดำอ่ะ
ล้างอยู่ข้างใน
มะม่วงนี้ก็คล้ายๆกับมะม่วงป่าบ้านเราเนาะ
ม่วงเบาส้มเบา
มะม่วงบอมกินสุกได้ไหม
ก็ได้ มันก็ไม่ค่อยอร่อย
ฮะ
มันเป็นมะม่วงเปรี้ยวไหม
ลูกมันลูกโตขนาดไหนเนี่ยโตสุดอะ
ก็ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้แหละ อ๋อ
ประมาณนั้นแหละ
แล้วคนอีสานเขาเรียกมะม่วงอะไรวะเนี่ย มะม่วงขี้หมู แต่บ้านเขาเรียกมะม่วงขี้หมู อืม กินให้ ขี้แตกไปเลยวันนี้ กินน้ำปลาหวานสองทุ่มครับ
อ๋อ
คิดได้ไงฮะพ่อพ่อ
ล้าง
ร้านก็ใส่น้ำเย็นใช่ไหม
อืมเสร็จแล้ว
มันจะกรอบเนาะ น้ำเย็นเราใส่น้ำแข็งก็ได้ ตักใส่เลยเนี่ย น้ำปลาหวานเราครับเมื่อกี้นี่ น้ำตาลไม่ละลายก็เลยเอาไป เอาไปต้มหน่อย โอเค ใส่กุ้งเพิ่มครับ อืม
กุ้งแห้ง
อืม
กุ้งจืดไม่เค็ม
เค็มก็จะกินที่มือนี่แหละ หาใส่ไป โอเค
ยี่สิบบาทได้เยอะมากเลย
อืม อ่าสามทุ่มเลย
อือหือเปรี้ยวชิบหาย
อืม เป็นไงมั่ง
เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวมะม่วงนะ
อืม
โอ
แบบ
้ เปรี้ยวมากเลยนะ
อืม
มะม่วงนะมะม่วงนี่ทำไมเปรี้ยวอย่างนี้เนาะเปรี้ยวแบบ อืม
ของพอทำไม
เดี๋ยวแป๊บนึงให้พ่อให้โอเคนั่งรอ
ขยับขยับไปใกล้ๆขยับถ้วยไปใกล้
เรียกจะเอาไปเปิดในเต็นท์ จะ
อืม
ป๋าเอามาเร็ว
ๆแป๊บนึง
ไม่ได้จะเอาไปเปิดในเต็นท์
เดี๋ยวก่อนให้ป๊า
อย่าให้อย่าให้
ก่อนแป๊บเดียวคนเก่งเน่เน่
อย่าเพิ่งเพิ่ง
สอสอหรอแดงเหรอ
อร่อยอยู่
ฮะเอาไปใกล้ๆดิมันหยด
อืม อืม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 
ระวังติดคอ
อืม โอ้ อืม น้ำปลาหวานที่สุดนะเจียวปลาแดกปลาห้าวอะไรหรอ ต้องเจียวปลาแดกตอนนะ ใส่กับ หอมแดงซอยบางๆเนาะ สีกตอนปลาร้าอย่างเงี้ยโอ้ย อืม ไม่เปรี้ยวนะ
เมื่อกี้ลูกเมื่อกี้เปรี้ยว
อืมมีอะไรซ้ำจิ้มน้อยไง
ๆอืมยิงก่อนเลย
กินบักม่วงรอบสองทุ่มครับ คิดอยากก็กินเล่นนะโอ้เงินไหล จักหน่อยสิ ก็อร่อยดีนะ
มาบอก
จะหั่นมานี่ไปหั่นหนาไป
เล็กตัวมันเอามือ
อื้อหือ ไปชมครับ
ไม่ทิ้ง
โอ้
ลาบนี่ไม่เอาแล้วใช่ไหมเนี่ย
เออ เผ็ดครับ กินไอ้ น้ำปลาหวานรอบเด็กเพิ่นว่า รอบสองทุ่ม แต่ว่าก็แซ่บอยู่นั่นแหละ ม่วงนะ อืมม่วงสมคักดี อืมน้ำจิ้มในการอยู่ แจ่วในการอยู่ น้ำปลาหวาน อืม คุณยอดครับ <laughs>